ครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับปู่แล้วนะครับ กับช่องครัวขึ้นรานะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เอาก็จะได้มีกำลังใจให้ พวกเรากันด้วยนะ
<laughs> น่ารักจริงๆเลยเลื่อนครับหลานปู่นะครับ
ถ้าอยากให้เงินก็ให้ไปเลย
วันนี้ปู่จะมาเห็นไหมครับสเกลเห็นพัดลมไหมครับ
เห็น
เนี่ยลูกค้าบอกพัดลมตัวนี้มีอาการมีเสียงดัง ยกมาให้ปู่ทำเลย เดี๋ยววันนี้ปู่จะลองซ่อมพัดลมดูนะครับ
อย่าทิ้งนะ
สามารถทำไม
สามารถซ่อมได้ไม่ยากง่าย
โอเคครับเพราะฉะนั้นเราไปซ่อมกันเลยไหมครับ ไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยเราไปดูอาการพัดลมกับปู่กันเลยครับตามปู่ไปเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ถ้าเรามีเราเองเราก็ไว้ตรงนี้เนาะ
วันนี้ปู่จะมาดูพัดลมฮาตาริตัวนี้นะครับ เจ้าของพัดลมบอกว่าเปิดแล้วนะครับมีเสียงดังนะครับแล้วก็เลยลองยกมาให้ปู่ดูเช็คอาการให้นะครับ เจ้าของพัดลมตัวนี้ก็คือลูกค้าก๋วยจั๊บของเรานี่เองนะครับ เดี๋ยววันนี้ปู่จะลองดูที่ว่ามันมีอาการเสียงดังยังไงนะครับเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ดูหน่อยนะครับ เปิดเบอร์ 1นะครับ ยังเงียบเสียงอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ยังไม่เห็นมีอาการอะไรเกิดขึ้นนะครับ เบอร์ 2เริ่มมีเสียงนะครับ เบอร์ 3เริ่มมีเสียงดัง ครับท่านผู้ชมได้ยินไหมครับเสียงดังนะครับ ถ้าเปิดอย่างนี้ไว้ทั้งคืนนะครับรับรองไม่หลับแน่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวปู่จะมาลองเช็คดูอาการข้างในว่า เสียงดังอันนี้มันเกิดจากอะไรนะครับตอนนี้เงียบเสียงไปแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในกันเลยนะครับตามปู่มาเลยครับ ปู่ได้ลองแกะกระโหลกหลังออกมาแล้วนะครับก็ลองเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ดูนะครับ เสียงเหมือนคล้ายๆเสียดสีกันระหว่างบูชกับแกนเหล็กนะครับ เดี๋ยวปู่จะทำการแกะเหล็กตรงนี้ออกอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วลองดูต่อไปครับ เราลองแกะออกมาดูแล้วนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่า มอเตอร์ตัวนี้ เองใส่จะลอยหยอดน้ำมันมานะครับเละเลยครับ มาแกนเป็นยังไงนะครับ แกนหมุนลื่นดีนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูอาการอีกทีนะครับ ลองเสียบปลั๊กนะครับแล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับก็มันเหมือนมีเสียงเสียดสีกันนะครับ เหมือนระหว่างแกนเหล็กกับ บูทนะครับ กูจะลองหยอดน้ำมันดูนะครับ ตอนนี้ปู่ก็ได้หยอดน้ำมันไปนะครับแกนที่แกนบูทหลังนะครับ ระหว่างแกนเหล็กนะครับกับบูทนะครับ หลังจากนี้แล้วปู่จะลองใส่ใบดูนะครับแล้วลองเปิดดูครับว่าเสียงจะดังไหมนะครับ ก็หลังจากที่ใส่ใบพัดลมไปนะครับแล้วก็ลองเปิดดู ตอนนี้เสียงก็ยังเงียบอยู่นะครับมันจะเหมือนไม่มีเสียงเสียดสีกันระหว่างเหล็กกับบูทนะครับ นะครับลองฟังใกล้ๆดูนะครับมันก็จะมีเสียงเงียบอยู่ เห็นไหมครับ หยอดน้ำมันเข้าไปนะครับ ตอนนี้เงียบนะครับ ยังไม่มีเสียงดังนะครับ น่าจะแกนฝืดนะครับเพราะว่า แกนบูทตัวนี้น่าจะแห้ง ทำให้เกิดการเสียดสีนะครับ ตอนนี้หยอดน้ำมันเข้าไปแล้ว เสียงเงียบนะครับ เดี๋ยวปู่จะลองเปิดทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับแล้วลองมาดูอาการว่ามันจะ มีเสียงดังขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวปู่จะลองประกอบเข้าที่เดิมนะครับแล้วเราลองเปิดดูอีกทีว่าจะมีเสียงดังหรือเปล่าครับ หลังจากนั้นเรามาดูกันครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้ลองเช็คดูอาการว่าจะหายหรือเปล่านะครับเพียงแค่หยอดน้ำมันนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เบอร์ 1นะครับ เปิดเบอร์ 1ไปแล้วนะครับ เบอร์ 2เสียงเงียบนะครับตอนนี้เสียงเงียบนะครับ เบอร์ 3นี่ครับ เบอร์ 3นะครับ เสียงเงียบแล้วนะครับ อาการดังหายไปนะครับเพียงแค่หยอดน้ำมันที่บูชด้านหลังพัดลมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับถ้ามีพัดลมเกิดอาการเสียงดังลองเช็คอาการเบื้องต้นดูก่อนได้นะครับไม่ยากครับ เราสามารถทำเองได้ไม่ยาก เพียงแต่แกะดูข้างในนะครับแล้วก็ซื้อน้ำมันนะครับจะเป็น น้ำมันหยอดครอบจักรวาลนะครับจะเป็นโซนิกหรือ 3M หรืออะไรก็ได้นะครับ หยอดน้ำมันเข้าไป อาการเบื้องต้นที่เสียงดังนะครับก็หายไป นะครับ เราไม่ต้องไป ยกไปทิ้งหรือว่า ไปให้ช่างซ่อมครับเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับช่างไม่ค่อยซ่อมมาให้นะครับ เพราะนั้น อาการของพัดลมตรงนี้นะครับ หยอดน้ำมันเข้าไปหายนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านผู้ชม ถ้าชอบใจก็กดสับตะไคร้ใส่ใบมะกรูดให้ปู่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ